ครับวันนี้นะครับจะมา สาธิตนะครับการใช้งานเบื้องต้นของโปรแกรมจับภาพหน้าจอนะครับ Camtasia Studio นะครับ ก็ เป็นเบสิกเบื้องต้นนะครับอาจจะมีหลายตอน วันนี้จะมาสาธิตเกี่ยวกับการตั้งค่าก่อนละกันนะครับ เพราะว่า ต้องตั้งค่ากันก่อนใช่ไหมก่อนจะที่เราจะทำการบันทึกกันจริงๆเดี๋ยว ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็เริ่มกันเลยนะครับ เนื่องจากว่าโปรแกรมของมันเองจะมองไม่เห็นนะครับตรงส่วนนี้คือส่วนหน้าจอที่ จะอธิบายนะครับแต่ว่าเมื่อเวลาจับเป็นภาพวิดีโอแล้วตรงนี้ส่วนนี้จะหายไปนะครับ เดี๋ยว นะครับจริงๆแล้วจะขึ้นอย่างนี้นะครับทีนี้ผมใช้การจับภาพนิ่งเอานะครับแล้วก็จะสาธิตเอาแล้วจะคล้ายๆเป็นสไลด์นะครับ สำหรับภาพนี้ก็คือนี่ครับการตั้งค่าเอฟเฟกต์เราต้องเข้าไปตั้งค่าเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ ถ้าเราติ๊กตรงนี้นะครับมันก็เขาเรียกอะไร มันจะมีสแตมป์ที่เป็นวันที่ขึ้นอยู่ประมาณตรงนี้ครับอย่างที่เห็นอยู่ในจอตอนนี้นะครับAs system stamp นะครับ ครับผมแล้วก็อย่าลืมติ๊กตรง use mouse ไว้ด้วยนะครับ ต่อเนื่องจากภาพนี้ภาพเมื่อกี้นะครับคือเรากดเข้ามาที่ Effect แล้วไปที่ Option จะขึ้นที่หน้านี้นะครับหน้า Effect นะครับ ตัวเลือกแรกก็คืออย่างที่บอก คือ การตั้งค่าของวันที่นะครับที่จะให้โชว์ ในวิดีโอของเรานะครับ ถ้าเรากด time and date time date format ก็จะขึ้นหน้าจอตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ปรับแต่งเอาตามชอบแล้วกันของผมก็ใช้เป็นแค่ time and date ก็นี่ก็ตัวอย่างมันก็จะประมาณขนาดนี้นะครับ ภาพนี้ก็ เป็น System นะครับ Stamp คือว่าจัดวางให้มันอยู่ตรงไหนคือปุ่มนี้นะครับ มันก็จะออกมาที่หน้าต่างนี้หน้าต่างนี้ก็คือ ตรงนี้คือเราทำให้ พื้นหลังมัน ไม่มีเป็น background ที่เขาเรียกว่าโปร่งใสนะครับ ตรงนี้เราก็ติ๊กเอาว่าต้องการจะให้มันอยู่ตรงไหนของผมจะให้อยู่ทางมุมขวาบนนะครับ ตรงนี้เราก็ปรับแต่งตัวหนังสือของผมใช้ตัวหนังสือสีขาวแล้วก็เป็น outline สีน้ำเงินนะครับจะให้มีเงาหรือว่ายังไงก็ติ๊กตรงเอาตรงนี้แล้วกันของผมนี่ติ๊กตรง outline อย่างเดียวนะครับ Drop Shadow เนี่ยก็คือให้มีเงา normal ก็อย่างที่บอกครับธรรมดา นะครับน่าจะเข้าใจตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นการตั้งค่า cursor นะครับ cursor เมาส์ของเรา ถ้าเราไม่ตั้งค่าตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีติ๊กถูกอยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่ตั้งค่ามันก็จะเป็นแบบไม่มีไฮไลท์ไม่มีอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นเมาส์ธรรมดา แต่ถ้าเราตั้งค่าตรงนี้ ก็เราก็ต้องเอาติ๊กตรงนี้ออกนะครับ ตรงนี้เป็น อันแรกคือไฮไลท์นะครับ อย่างที่เห็นหัวเมาส์ผมเป็นสีแดงนะครับ ปกติแล้วเขาจะใช้กันเป็นสีเหลือง แต่ผมชอบสีแดงก็เลยเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ จะทำให้มันทึบแสงอย่างผมทำก็ได้ หรือทำให้โปร่งแสงก็ได้นะครับ อันนี้กึ่งทึบ กึ่งโปร่งนะครับ อันนี้คือการคลิกเมาส์นะครับ ถ้าคลิกซ้ายมันก็จะแวบขึ้นมาเป็นสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่คลิกขวาก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ตรงส่วนนี้เราสามารถจะปรับแต่งได้อีกนะครับ โดยการนำเข้าเมาส์จากที่อื่นก็ได้ ที่มีอยู่ในคอมเราก็ติ๊กตรงนี้ use cursor from file นะครับ ตรงนี้ก็คือ use custom นะครับ custom cursor ก็คือเราสามารถปรับเปลี่ยน cursor เราได้ตรงนี้นะครับ ให้เป็นรูปมือหรือว่าให้เป็นรูปอื่นนะครับ ที่เขาจะมีให้เลือกอยู่ 3-4 อันอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเรา จบตรง การตั้งค่าเอฟเฟกนะครับเมื่อกี้ พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องกลับมาตรงนี้มันจะมีคำว่า cursor เพิ่มมา พอเราตั้งค่า cursor เสร็จนะครับ มันจะมี cursor เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ต้องติ๊กตรงนี้นะครับ ให้มันโชว์ไฮไลท์แล้วก็โชว์คลิกที่เราได้ตั้งค่าเซตเอาไว้ ตรงนี้ก็คือซ่อนไม่ให้เห็น cursor นะครับ อันนี้คือ cursor ธรรมดา อันนี้เป็นแค่ไฮไลท์คลิกนะครับ ตรงนี้เป็น highlight cursor ก็ลองตั้งกันดูไม่ยากครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เป็นการตั้งค่า Tool นะครับ Tool ตรงนี้ก็คือเข้าไปที่ Option นะครับ แล้วก็จะเข้ามาที่หน้าแรกหน้านี้นะครับ ส่วนของหน้านี้นี่เราตั้งค่าได้ง่ายๆคร่าวๆ ก็คือตรงนี้ก็คือพวกโชว์ ทิปโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวช่วยอะไรอย่างเงี้ยของถ้าเราไม่ต้องการให้มันเด้งขึ้นมาเราก็เอาออกซะนะครับ แล้วก็ตั้งค่าประมาณนี้นะครับแล้ว การเซฟนะครับเซฟนี่เราสามารถเลือกได้มี 2 อันคือเซฟเป็น AVI เลยก็ได้ หรือจะเซฟเป็น .camrecord คือ .crcamrec เนี่ยครับ เพื่ออะไรตรงนี้เพื่อเอาไว้ใช้งานกับ ในการ edit นะครับ แล้วก็เลือกเป็นอันนี้เพราะเราจะต้องตัดต่อเลือกให้เป็นนามสกุลนี้ละกันนะครับ สำหรับไฟล์ Option นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการตั้งค่าชื่อ นะครับ ให้ Output ชื่อเรามีให้ถามก่อน หรือว่าจะเรา fix ตายตัวเลยว่า ต้องใช้คำว่า ChatzyStyx นะ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่เก็บไฟล์ที่เรา เลือกเอาไว้ นะครับ ตรงนี้ผมเก็บเอาไว้ที่นี่ My Doc My Doc ของผมจะอยู่ที่ไดดีนะครับ ก็คร่าวๆตรงนี้ มาตรงส่วนของ Recording Toolbar นะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็มีพวก Audio Webcam นี่ ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะเราไม่จำเป็น คือตั้งค่าให้มันขึ้นมาตรงนี้ครับ ว่าเราต้องการให้อะไรมันอยู่ตรงนี้บ้าง แค่นั้นเอง นะครับ เป็นตัวเลือกตัวนี้นะ พอเราเข้ามาใน Option นะครับ นี่ Option อีกอันนึงก็คือ Input ครับ อันนี้เป็นรูปผม ผมอันนี้แปะไว้อายหน้าตาตัวเอง <laughs> อันนี้เป็น ปรับเสียงดังเสียงเบาของไมโครโฟนครับ ปรับอันเอาตามใจชอบแล้วกัน ผมก็ปรับประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Video Setting นะครับ ตรงนี้ เราสามารถเลือกโค้ด ได้หลายหลายอันมาก ไม่จำเป็นต้องใช้ของ TechSmith นะครับ ลองเลือกกันดู แต่ผมก็ใช้ของมันนั่นแหละ <laughs> ดีแล้ว ไม่ได้ปรับอะไรตรงนี้นะครับ ส่วน Sound นะครับ Audio ตรงนี้ผมจะปรับ เป็น Quality CD ส่วนใหญ่ผมจะปรับเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เลือกปรับกันเอา แล้วตรงนี้ปรับ Hertz ก็ผมจะเอาสุดอะเอาให้เสียงแบบเป็นสเตอริโอเลย ก็อย่างที่ได้ยินนี่แหละ สเตอริโอนะครับ อลังการหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นส่วนของ Hotkey นะครับ Hotkey คือเมนูลัดนะครับ F9 คือการเริ่มบันทึก กด F9 อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการหยุดชั่วขณะ pause ไว้นะครับ กด F10 นี่ก็คือการเข้าสู่หน้า Edit หรือหน้า การแก้ไขรูปนะครับ แล้วก็หน้า Save ด้วย 10 นี่ก็คือ F10 นี่ก็คือว่าเราเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วนะครับ ในส่วนนี้คือส่วนของโปรแกรมนะครับ ก็เลือกกันเอาเองตามใจชอบนะครับ ตรงนี้ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ตรงนี้ เวลาเราบันทึกเราเลือกให้มันไปอยู่ที่ System Bar หรือว่าจะให้ไปอยู่ตรงนี้ตรงนั้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่คือการตั้งค่าง่ายๆหลักๆนะครับ การโชว์เขาดาว นับถอยหลังเหมือน 5 4 3 2 1 Action อะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับ นี่คร่าวๆ ก็ตั้งค่าตรงนี้กัน ให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นบันทึกและการใช้ เอฟเฟกต์ไม่ว่าจะเป็นการซูมการอะไร ผมจะ สาธิตต่อไปในบทต่อไปแล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นส่วนของ เสียงที่นำเข้านะครับ ให้เราติ๊กตรงนี้ปุ๊บแล้วมันจะมีให้เลือกที่ผมเลือกก็คือไมโครโฟนเพราะผมใช้ไมโครโฟนนะครับแล้วก็เลือกให้ดูตามความเหมาะสมที่เราต้องการใช้นะครับ อย่างถ้าเราเปิดเพลงอยู่แล้วอยากให้วิดีโอของเรามีเป็นเพลงเราก็เลือกที่พวกนี้แล้วกัน stereo mix mono mix อะไรพวกนี้ นะครับตรงนี้ก็พอจะเข้าใจกันนะครับ โอเค ก็คงจะเป็นบทแรกง่ายๆนะครับ สังเกตดูนะครับว่าหน้าจอผมจะเป็นสีดำและตรงนี้จะเป็นแบบว่า เถื่อนสุดๆ <laughs> ไม่ใช่เถื่อนเขาเรียกว่าประหยัดทรัพยากรเนื่องจากโปรแกรมนี้จะใช้ทรัพยากรมากเหลือเกินนะครับผมก็เลยต้องทำให้มันเป็นตัดเอฟเฟกต์ออกหมดไม่มีอะไรเหลือเลยนะครับเครื่องผมแม้แต่ภาพแม้แต่ ความสวยงามอะไรไม่มีเลยเพราะเราจะเน้นกันทางด้าน ความว่องไวนิดนึงเพราะตัวนี้มันจะดึงแรมดึง CPU มากนะครับสำหรับคนที่เครื่องแรงๆก็ไม่มีปัญหาตรงนั้นนะครับสำหรับบทนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเรามาติดตามบทหน้านะครับบทที่2กัน